คือกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยใช่ไหม
หมด
หมดก็บ้าแล้วแบบอ้วกแตก
ทำไมต้องกินผัก
ช่องไอเฮฮากับไอ Epic toys ไงท้ามานานแล้วยังไม่ได้กินให้ดูเลย
พวกเราขอท้าต่อไปที่ช่อง
พี่เบลขอบสนามนะครับ
ผมจะท้าช่องขอบสนาม
จะกินหมดไหมเนี่ยคนบ้าเลยแดกคนเดียวหมดไม่มีทางอ่ะ
มีตัวช่วยเรามีคนกินเป็นเพื่อนไม่ต้องห่วง
มีคนกินเป็นเพื่อนนะ
ถูกต้อง
โอเคเยี่ยมสบายใจนะงานนี้เอาเลยเหรอ
เอาเลย
มา กินเลยเหรอคือหยิบอย่างเงี้ยนะมันกินได้เหรอ
กินได้บ้า
โอ้ยผมกินไม่ได้ อ๋อนี่กินได้กินได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรที่ไม่ใช่ผักเราออก
อันนี้แล้วกัน กินอย่างนี้อย่างเดียวได้ป่ะ
เอ้ยลองให้หมดดิ
บอกกินไม่สบายเพราะว่าเป็นผักที่ผมชอบนะฮะแครอทปกติทำกับข้าวนี่แม่ใส่ให้มาม่าประจำกินได้
กินเป็นเพื่อน อ่ะกินดิทุกคนมา
แบบไม่มีน้ำปุ๊บหรือแหวกรสชาติมันทุเรศมากเลวร้ายมากแล้วผมไม่มีสิทธิ์กินไก่
ไม่
ล้างรสชาติผักหน่อยไม่ได้เรื่องมันหยีมากอ่ะแหละ คือไม่เป็นคนกินผักอยู่แล้วอ่ะเลวร้ายมากครับ เรียบร้อย
ยัง
Vegetable Challenge
มึงกินอะไรของมึงแค่นั้น
อ้าวนี่คืออะไรหูเห็ด กินได้ กินไม่ไหวจริง
เอาใหม่
ไม่เอา กินไม่ได้ครับ
นักฟุตบอลคนไหนชอบชวนเพื่อนกินข้าว
นักฟุตบอลคนไหนชอบชวนเพื่อนกินข้าว
เป็นนักฟุตบอลไทย
สารัตเปล่า
ไม่ใช่เฮ้ย
ลืมตัว ยอมครับ
ยอมเหรออดน้ำสลัดยึดคืน
เดี๋ยวอีกคำถามไง
นักฟุตบอลคนไหนชอบชวนเพื่อนทานข้าวสินทวีชัยครับ
ทำไมอ่ะ
สินทวีชัยผัดไทยไหมคะคุณ กินผักไป
กลืนเคี้ยวแล้วก็กลืนไปเลย
มันจะอ้วกเว้ย
เคี้ยวกลืนเลยกลืน
อย่าคายออก คายออกกินกับเพิ่มไป2เท่าเว้ย
น้ำตาไหลเลย
อ่ะเอาลงไปเลย
ได้ครับผม ผมกินนิดเดียวนะครับเดี๋ยวตายครับผมจะอ้วก
ไอ้บ้าไม่มีใครกินผักตาย
นี่แหละคนแรก
แม่บอกว่าตอนกินจะดมเว้ย
กินเลย
เออ
อย่าเวอร์เกิน
มึงว่า
ดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นเลย
ต้องกินมากแค่ไหนพี่เก่ง
เหลือผักบุ้งอีกอย่าง
คืนที่ฝืนไม่ได้กินขี้ยังกินได้นะ
เอาจริงนะพูดเองนะเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยมันบอกกินขี้ก็กินได้
เอากล้าขี้กล้ากินเอาขี้มาแล้วไม่กินนะนักกล้าเดินถือขี้ออกมาแบบใส่มือเอาดิเอามา
เฮ้ย เอาขี้กูไม่มีปัญหานะกูเอาได้นะ
ไม่ได้กินอยู่แล้วใจเย็นอมขี้แล้วมาพ่นใส่หน้าดีกว่า
เอาไหมล่ะ โอ้ยกูกลืนตั้งแต่อมแล้วไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
เต่ายังกินได้ทุกวันไม่เบื่อเลย
ก็ผมไม่ได้เต่า
ผักบุ้งบำรุงสายตาเว้ยต่อไปไม่ต้องใส่แว่นเลยกินหมดก้านเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเห็นเต่าใส่แว่นไหมล่ะ
กินยังไงวะคือเขากิน
เคี้ยวแล้วกลืนไอ้บ้า
1 2 3
เสียงมัน
อ้วกกึ่งอ้วก
กินน้ำกินน้ำ
อ้วกนะ
เฮ้ยแพ้
โคตรใจร้ายเลยไหม
กินผักแต่ละตรงไหนอยากให้มึงสุขภาพดี
นี่ดูสภาพหน้าด้วยสภาพดีทำไมไม่มีใครมาท้าแบบกินน้ำตาลปี๊บบ้างเลยกินให้ดูได้เลย
คนท้าเป็นเบาหวานตายห่าไปแล้ว
กินจมูกกิน
ไม่ได้กินแค่เอาเราเข้าไป ผมยอมแพ้ครับผมมันเกินความสามารถของผู้ชายชื่อเบลขอบสนามฮะ เรื่องกินผักผมไม่สู้จริงแล้วผมไม่ท้าใครต่อด้วยเพราะว่าผมทำไม่ได้ก็ขอบคุณสำหรับ HeehaTV แล้วก็ Epic Toy ครับที่ท้ากันเข้ามาครับก็รู้ว่ากินไม่ได้ก็ยังจะท้าขอบคุณมากครับผม ท้ามาดิเนี่ย สบายมากเลย